ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ Fighting
페어플레이, 페어플레이 합시다.
Fair play
네.
แบบยุติธรรม
안식을 또, 예.
Ready go
Go!
เริ่มแล้วนะครับ
예.
เอาละครับตำราเพียบเลยครับ ทั้งหนังสือทั้งโพยครับ
하 겠습 니다. 자.
บิมบิ
비빔밥.
บิมบิมปับ
비빔밥.
แล้วมืออาชีพพอสมควรใช้นิ้วเป็นการแบ่งขั้นใช้ได้ครับใช้ได้ เจ๊รีบไปไหนปะเนี่ย
ไม่รีบค่ะ
ต้นหอมสับ
แต่ว่าแค่อยากให้คุณผู้ชมรู้ว่าอาหารเกาหลีทำไม่ยากค่ะ
อ๋อทำไม่ยาก โอเค
아, 근데 저는 개인적으로 제육볶음 더 자신 있는데.
จริงๆแล้วใครอยากทำเมนูนี้ เพราะว่าเขาถนัด
อ๋อเหรอ เขาแอบมองจียอนแล้วก็บอกว่าเมนูนั้นน่ะเขาถนัดกว่า เป็นการออกตัวเพื่อให้รู้ว่าเมนูนี้
เปลี่ยนเรื่อง 바꿀 래요 지금 바꿀 래요
ยอมเสียสละเมนูที่ถนัดให้จียอน
두준 씨
แล้วตัวเองทำเมนูที่อาจจะไม่ถนัดนัก ตอนนี้ทางฝั่งดูจุนนะครับ
아!
เอาซอสใส่เข้าไปในหมูสับแล้วครับ อ่านโพยนะฮะอ่านโพยทำอะไรดีมีมือปิดฮะ
되게 많은데?
มีมือปิด ทำให้งงนิดหน่อยครับมีมือปิด มีมือบัง
원래 요리 항상 감으로 하는 스타일이기 때문에 저는. 예.
เขาบอกว่าถึงคุณจะปิดโพยผมก็ใช้สัญชาตญาณของผมทำอาหารได้เพราะผมเคยดูแม่ผมทำ
네, 카메라 보면서 이렇게요? 네. 네. 근데 이게 생각보다 어렵지가 않아요. 누구나 할 수 있기 때문에.
มันไม่ยากอย่างที่คิด
นี่หนูกำลังจะผัดอยู่อะค่ะ ให้หมูสามชั้นมันสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเจียนจะชิมก่อนว่ารสชาติมันได้ยัง
โอเค โอเค
아, 너무 초보자 티 나나요? 이거 큰일 났네.
ให้คุณกับเตาไม่เป็นไรครับแต่การเขย่าอะไรใช้ได้นะจียอนเขาดูเป็นนะ
อ๋อ
ดูเป็นไง นี่เป็นไงเป็นไงฮะ
โอ้
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาทำอย่างนี้ด้วย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
비빔밥에 대한 인상이 안 좋아질까봐 그게 제일 걱정이에요, 지금.
อ๋อไม่แย่หรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
고기, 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 고기. 맛있겠다.
มาสเกตอ่ะ
저 제 육볶음 좋아하는데.
อ๋อเขาบอกว่าเอ้ยน่าอร่อย
น่าอร่อยน่าอร่อยทั้งคู่ตอนนี้ ผักขมลวกถั่วงอกลวก โอ้โห
요리는 이 멋도 중요한데 <laughs> 중요한 건 정성이라는 거 여러분들 항상.
สวยสวยสวยดูดีดูดีดูดี สวยมากครับดูดีครับ นี่ เฮ้ย
비빔밥.
การใส่ งาบนจานนี้แหละค่ะ ก็คือทำให้คนอื่นรู้ว่าอันนี้เป็นจานใหม่ยังไม่ได้ไข่แตะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ โอเคผมจะไม่ใช่คนตัดสินนะครับบอกเขานะผมไม่ใช่คนตัดสินหอมมาก หอมมาก
หอม
แต่ขอชิมนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
ตื่นเต้นน่ะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
มีโอกาสชนะเลย
너무 매우신 거 아니에요? 땀이 <laughs> 너무 많이 나요.
더워서 더워서 เป็นไงคะ
เฮ้ยเปิดร้านได้เลยอ่ะ
아, 감사합니다. 예. ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะอันนี้แบบ อร่อยเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอเคได้ค่ะ
เอางี้ผมมีคนให้ลองชิมดูมาดามเชิญครับ สวัสดีครับมาดาม
สวัสดีค่ะ 안녕하세 요
อายองอาเซโยมาดามชื่ออะไรครับ
คิมฮันนะค่ะ
คิมฮานานะครับ
นะ
อ๋อมาดามใช้แบบรวมๆในปากนี่ ขั้นเทพใช้ได้ไหมครับถ้าเมื่อรวมกับซอสที่เข้าไป
คนไทยก็ทำได้ค่ะ
อ๋อก็คือทำไม่ยากและอร่อยด้วย
음.
ลองชิมของจียอนหน่อยครับ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะพี่ดูค่ะหนูแบบไม่เคยทำให้แบบกินแบบ
ดูหน้าระแวงมากเลยอ่ะ ให้มืออาชีพกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้อร่อยนะครับโอเค
ดีใจจังขอบคุณ
어,
เก่งทั้งคู่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ การตัดสินของเราครับเราจะให้แฟนคลับของคุณนี่แหละแต่เขาจะไม่รู้ว่าอาหารเป็นของใครจะไปวางแล้วเขาลองชิมดูแต่ละคนจะมีหน้ายิ้มถ้าเขาชอบใครเขาจะปักไว้ที่อาหารนั้นใครเยอะกว่าชนะ
เอเจ
ไปดูกัน
ตื่นเต้น
믿어요.
โอเค
สวัสดีค่ะ
มา โอเค
อีกนิดเดียวเขาจะเป็นลมละค่ะคุณพี่
อยากจะบอกน้องๆแฟนคลับว่าคุณดูจุนเนี่ยตั้งใจทำด้วยความ เคร่งเครียดมากเพราะอยากจะให้ทุกคนอร่อย
เขาเครียดมากเลยค่ะตอนทำอะ
เขาบอกว่า
ร้องไห้ทำไม
ผมชอบประโยคนึงที่ดูจุนพูดบอกว่าใส่ข้าวไปเยอะไม่เท่ากับใส่ใจไปเยอะๆนี่ ถามด้วยนะ ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับไม่รู้อันไหนของใคร ถามก็ดิ <laughs> อันหนึ่ง6อันหนึ่ง14
อันนั้นของหนูอันนี้ของดูจุนแน่เลย
ใช่ไหมคุณคิดว่าของคุณอยู่อันไหน
어떤 게 두준 씨 것 같아 요?
아, 전 왼쪽 게 제 거 같아요. 적은 거.
ดูจุนคิดว่าอันนี้คือของ
ของเขาเป็นอัน 6 แล้วจียอนคิดว่า
หนูคิดว่าอันนี้คือของ
<laughs> ต่างคนต่างไม่มั่นใจนะครับ
ใครแพ้โดนหอมแก้ม
บอกไปแล้วอ่ะ แล้วเขาว่าไงโอเคไหม
โอเคไหม
โอเคไหม อายอ่ะ อายอ่ะอายอ่ะ เขาจะฆ่าเรา เขาจะฆ่าเรา โอเคนะโอเคไหม ไม่โอเคเหรอแฟนคลับเขาไม่ยอม ใครแพ้โดนเขียนหน้าดีแล้วโอเคนะ ต่อไปนี้เป็นการเฉลยว่าใครคือผู้ชนะ
지금부터 우승자가 누군지 발표해드리겠습니다.
คนแพ้จะถูกเขียนหน้าให้ได้อับอาย
진 사람의 이름 발표하겠습니다.
และคนแพ้ก็คือ ดูจุด ทำไมไม่เลือกเขาอย่างเงี้ยเหรอ อะไร ปลอบใจมันต้องปลอบใจคนแพ้จับมือเป็นแบบ ดูสิมันจะกรีดไปถึงไหนเราจะกอดไปเรื่อยๆพอแล้วจ้ะ โอเคโอเคโอเค ก่อนจะเขียนอยากเห็นหน้าหล่อๆเล่าให้ฟังก่อน
อ่ะ
ฝากเขาว่าสุดท้ายอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนไทยเกี่ยวกับอาหารเกาหลีให้กับคนไทยบ้างครับ
한국 음식에는 대부분 몸에 좋은 채소가 굉장히 많이 들어가요. 그래서 여러분들의 건강을 책임질 수 있는 아주 건강한 음식이라고 또 생각하고, 이 방콕 근처만 해도 한식당이 굉장히 많으니까 여러분들 관심 있으신 분들은 꼭 한 번씩 찾아주셔서 이 한식에 대해 좀 더 느끼고 즐기다 가셨으면 좋겠습니다.
ก็คือแอปพลิเคชันที่มีก็อันหนึ่งหรือไม่ก็ไปที่
ใช่ค่ะ
www.han
ฮันชิ
ออกว่า hanchik
ใช่ค่ะ
ก็จะสามารถได้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารเกาหลีได้นะครับวันนี้ขอบคุณ โฟชองปารีสเอ็มควอเทียนะครับแล้วก็กรูเม่มาร์เก็ตสาขาเอ็มควอเทียที่เราไปช้อปปิ้งกันนะครับห้างสรรพสินค้าเอ็มควอเทียห้องอาหารเกาหลีคองจูโรงแรมปทุมวันปรินเซสแล้วก็
ค่ะ
Korean Food Foundation นะครับเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพสวยๆจากหน้าตาหล่อๆ
ค่ะ
จะหล่อขึ้นกว่าเดิมด้วย makeup artist จียองนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ ดูจูนขอบคุณจียองด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณจูน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญ
무슨 색깔 좋아요?
เอาละเว้ย เอาละเว้ย
빨간색으로 해주세요.
오
ให้เลือกเองเหรอให้เลือกเองเหรอแปลด้วยสิ อะไรอีกแล้วอีกแล้ว
아, 네.
อะไรอะไรยังไง อะไรแปลด้วย แปลด้วย
เขาหนูถามว่าชอบสีอะไรเขาก็เลือกสีแดง
ชอบสีอะไรเราตอบว่า ก็ดีนี่
ใจตรงกันเลย เฮ้ยเราเป็นผมลิขิต
โอ้เก็บ มันมีใจว่ะ มันมีใจว่ะ พิธีกรเฮ้ย
จบแล้วช่วยดูจบแล้วจบแล้ว
มาเป็นพิธีกรเฮ้ยมาเป็นพิธีกร แปลด้วยแปลด้วย ให้เขาดูเดี๋ยวผมให้เขาดู
아, 귀엽네요. 예.
Love Love Jion
와.
โอเค
สบายใจ
วันนี้ต้องขอบคุณดูจุนมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะจบแล้ว
ที่พ่อซื้อที่ดินเนี่ยเพราะอะไร
ไหนบอกสิเอ้ยหนูรู้ป่ะล่ะ
พ่อบอกว่าตอนโตแต่งงานแล้วจะให้มาอยู่ที่เนี่ย
ว่า มีเพลงไหนแต่งให้ลูกไหม ที่เราหรือมีโดยเราไม่รู้
นี่เขาขอร้องว่าอย่าเพิ่งแต่งให้เขา เขาไม่ชอบความซึ้งและความเศร้า
เรารอจนเมื่อไหร่ถึงจะแต่งได้
ไม่มีวัน
โอ้โห